กัน
คุณโน้ตโน้ต
ครูโนต
คุณโน้ต
ครูนุช
โน้ตโน้ตคุณโน้ต
ครูโนต
โน้ตโน้ต
ครูโนต
คุณโน้ตค่ะโอ้แล้วคุณโน้ตโอ้แล้ว
ครูโน้ตออกแล้ว
ไม่ใช่
เอ้า
คุณหนูอ่ะ
ครูหนูว่าชื่ออะไร
คุณโน้ต
ครูนุช
โน้ตโน้ต
โนต
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
คุณโน้ต
ครูโนตครูโนตครูนึก
อาจารย์โน้ตเหรอ คุณหนู
ครูหนูอะอ่าอ่าครูหนูแล้วกันอ่ะ
โอ้ย
เขาจะครูอุ้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คุณโน้ต
แล้วเนี่ย และ ไอ้คิดถึงครูจังแต่ไม่ไปโรงเรียนเนี่ยมันยังไง
คุณโน้ต
ครูโนต
จะออกแล้ว
แปลก็ไม่ออกครูโนตครูโนตครูโนตอะไร แปลพูดมาสามคำมันก็ไม่
เรียนหนูอ่ะ
โรงเรียนหนูอะ
เออ
โรงเรียนอะไรหนูเรียนโรงเรียนอะไร
คุณหนู
เดี๋ยวก่อนหนูเรียนโรงเรียนอะไร
โอ้พ่อคุณโน้ตอะ
อยู่โรงเรียนอะไร หนูอะอยู่โรงเรียนอะไร
เรียนคุณโน้ตใจ
ชื่อโรงเรียนชื่อโรงเรียน
เรียนหนูอ่ะ
อ้าว
ยาพูน
ฮะ
ยาพูน
ยาพูน
ใช่ยาพูน
ปัญญา
ยาพูน
พูดดิปัญญานุ
ยาพูน
ปัญญาพูดช้าๆปัญญา
ยา ยา
ปัญญา
ยา
นุ
หูพูน
นุกูล
พูน โอ้
พูดก็ไม่ชัดอ่ะพูดเร็วๆดิอ่ะพูดเร็วๆดิ
คุณโน้ต
ไม่ใช่โรงเรียนหนูอะชื่อชื่อโรงเรียนชื่อ
อ่ะ
โรงเรียนอะไรนะ
ยาเอวเอวะ ไอ้ยาไอ้พูน
ปัญญา
ไอ้ยา ไอ้พูนยาอ่อน
นุกูล
ลูกพูน
อืมโรงเรียนอะไรโรงเรียนเด็กพิเศษ
ไอ้เจจอน
ปัญญา
ใช่ ใช่ไม่ใช่
อย่างนี้มันปัญญาแก่มันไม่ปัญญาอ่อนแล้วรู้มากอ่ะ
ครูหนูไง
ก็ครูหนูทำไมแล้ว
เออห้อยยันไง
ที่โรงเรียนอ่ะ
เออ
ทำไม
คุณยอยอแดเหรอ
ปัญญาอ่อนเหรอ
ใช่ยอเหรอ
หือ
ยอดยอเหรอ วะ
เราเนี่ย อยู่ด้วยกันเนี่ยมันน่าจะรู้เรื่องกันไม่รู้เรื่อง
คุณน้องคุณหนูอ่ะ คุณนศนศนศ
ครูนศ ครูโนต
ใช่คุณนศนศ
เฮ้ยไม่รู้เรื่องอ่ะ
คุณนศนศ
นุชนุช
แต่ไม่ได้นศคุณนศ เฮ้ย
เออพอ มีนกมีโนตนุชอะไรเงี้ยก็ยังไม่ยังไม่
คุณนศ ไม่ใช่ไม่ใช่
รู้เรื่องเลย
คุณนศ
เอออ่ะโอเคพอแล้ว
ไม่ใช่